สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับบอนสีอีกแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เราได้มาอยู่ที่สวนนะคะ ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะอำเภอชำนินะคะ ก็พามาดูที่สวนที่กำลังเริ่มต้นทำบอนสีนะคะ เพื่อนๆก็ยังไม่ได้เยอะเนาะเพราะว่ายังไม่ได้มีเวลาทำเต็มที่นะคะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกๆท่านได้รับชมกันนะคะ เพื่อนๆก็ตอนนี้กำลังขยายนะคะ ยังไม่ค่อยเยอะนะคะ ทุกคน ตอนนี้ส่วนใหญ่ก็มีปีกกินรีนะคะ ที่เยอะสุดนะคะ เพื่อนๆเพราะยังไม่ได้ทำเปิดตัวเต็มที่เนาะตอนนี้เพิ่งเริ่มทำก็จะมีอยู่2แปลงแปลงนู้นแล้วก็แปลงนี้นะคะ แล้วก็มีแบบเพิ่มเติมนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะเป็นสวนบอนสีเล็กๆเป็นจุดเริ่มต้นของเราเนาะนี่อันนี้เป็นบอนสีที่รวบรวมหลายๆต้นนะคะเพื่อนๆเพราะว่าก่อนที่เราจะกลับไปทำงานเนาะเราก็ได้เอาหัวนะคะปลูกในกระถางเดียวกันเนาะฝังไว้ในกระถางเดียวกันแล้วก็จะมีหลายๆสายพันธุ์นะคะมาอยู่รวมกันเยอะเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำการแยกเขาออกมานะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้แยกเลยเพื่อนๆมีเยอะมากๆมีทั้งฮกหลงแล้วก็กวนอูนะคะนี่เงากวนอูสวยๆทุกคนนี่พญานาคราชแล้วก็จะมีอะไรอีกหลายๆอย่างนะคะเพื่อนๆเนี่ยเพชรอะไรนะรวยล้นฟ้าก็มีอยู่เออัดกันแบบสวยๆค่ะทุกคนนี่สวยมากๆเลยนะคะทุกคนก็จะมีบอนหลากหลายสายพันธุ์เนาะมาอยู่รวมกันแต่อันนี้จำไม่ได้นะคะชื่ออะไรเนาะแต่ว่ากัดสีแล้วสวยๆทุกคนเนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะทำการแยกใส่กระถางได้เป็นบางต้นนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวก็จะเพิ่มดินให้อีกแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะก็ไม่มีเวลาจะต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้สวนก็กำลังเริ่มต้นอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะทุกคนนี่อาจจะยังไม่ค่อยสวยนะคะใกล้ล้อมตะข่ายไว้กันน้องหมาน้องไก่เข้ามาคุยนะคะทุกคนร่มรื่นอันนี้ทำเองค่ะเพื่อนๆใช้งบประมาณที่น้อยมากๆหาตามบ้านตามสวนนี่แหละค่ะมาตั้งมาทำไว้นะคะทุกคนนี่ทำเพื่อไว้เป็นรายได้เสริมเนาะทุกคนเพราะว่าถ้าเราลงมือทำแล้วมันก็จะเป็นผลดีให้กับเราทั้งนั้นนะคะเพื่อนๆดีกว่าเราไม่ทำอะไรเลยเพราะต่อไปเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะกลับมาอยู่บ้านนะคะจะไม่ได้ทำงานนะคะก็จะมาอยู่บ้านแล้วนะคะก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนาะเพราะว่าไม่ได้อัปเดตมานานแล้วนะคะทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้ขอฝากด้วยนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยสวัสดีค่ะ